เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สาธารณสุขยืนยันไม่พบผลข้างเคียงวัคซีนรุนแรงในเด็กขออย่าเชื่อข่าวลือในโลกโซเชียลมีเดียเตือนหยุดปล่อยเฟคนิวส์เร่งรวบรวมหลักฐานเอาผิดถึงที่สุดย้ำวัคซีนมีคุณภาพมาตรฐานโลก นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น โดยขอให้นักเรียนอย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอมในโซเชียลมีเดียที่สร้างความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงการฉีดวัคซีนและขอให้ติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางราชการหรือนักวิชาการที่ตรวจสอบยืนยันเท่านั้นโดยขอความร่วมมืออย่าพยายามปล่อยข่าวปลอม โดยทางกระทรวงกำลังรวบรวมเพื่อส่งข้อมูลดำเนินคดีจนถึงที่สุด ส่วนการรับข้อมูลข่าวสารก็ขอความร่วมมืออย่ากดแชร์ ส่วนนักเรียนที่ยังคงกังวลในเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ขอยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขใช้ข้อมูลในการฉีดที่อิงกับข้อมูลทางการแพทย์ มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและนอกกระทรวงเข้ามาควบคุมกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ติดตามหลังการฉีดด้วยจึงขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนสบายใจได้ พร้อมย้ำว่าวัคซีนนั้นมีความปลอดภัยมีความคุ้มค่าที่จะฉีด หากมีการติดเชื้อในนักเรียนอาการจะไม่รุนแรง ซึ่งขณะนี้ยังไม่พบรายงานอาการที่ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มเด็กชายอายุ สิบสองถึงสิบหก ปีที่ฉีดเพียงเข็มเดียวก่อนนั้น ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ก็จะพิจารณาว่าจะฉีดเข็มสองหรือไม่ขณะเดียวกันยืนยันสมรรถนะการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนทันเปิดเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอน ซึ่งอัตราการฉีดในภาพรวมทั้งประเทศก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่าดำเนินการฉีดได้ดีมาก อย่างไรก็ตามก่อนจะมีการเปิดภาคเรียนอย่างเป็นทางการกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องประชุมเพื่อประเมินร่วมกันเพื่อวางมาตรการต่างๆให้ปลอดภัยมากที่สุดเอกชนร้องรัฐบาลเปิดประเทศกติกาชัดเจนเตรียมตัวล่วงหน้ายอมรับรายเล็กปิดกิจการไปเยอะแล้ว ติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายสมพลตรีภพนาถกรรมการผู้จัดการธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนเปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าความชัดเจนในการประกาศเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของรัฐบาลในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ จะต้องมีการประกาศกติกาการปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการในแต่ละภาคส่วนให้มีความชัดเจน เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการมีเวลาในการเตรียมตัวรับมือ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างๆโดยทางศูนย์การค้า เอ็ม บี เค นั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่พึ่งพาลูกค้าซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าลูกค้าในประเทศ คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละหกสิบต่อสี่สิบ แต่หลังเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า และไม่มีการเดินทางของนักท่องเที่ยวทำให้ผู้ประกอบการในศูนย์การค้าโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กปิดกิจการไปเป็นจำนวนมาก การที่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศถือเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการอยากเห็นความชัดเจน เพื่อที่จะพิจารณาวางแผนในการทำธุรกิจรับกับแผนการเปิดประเทศในอนาคต เพราะหากจะเดินหน้าทำธุรกิจใหม่อีกครั้งจำเป็นที่จะต้องลงทุนและมองเห็นอนาคตในขณะที่ความพร้อมของผู้ประกอบการศูนย์การค้านั้น เวลานี้มีความพร้อมอย่างเต็มที่เพราะผู้ประกอบการมีการติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิด และปรับตัวรับมือกับหลักปฏิบัติต่างๆมาโดยตลอด หากมีการเปิดประเทศก็พร้อมที่จะเดินหน้าทันที ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะ ประเทศไทยตอนบนฝนลดลงภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลงในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนบนมีฝนลดลงส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนร้อยละสามสิบสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.